นี่เราก็จะเล่าให้ฟังว่าผมซื้อรถคันนี้ได้ไงรถคันนี้รถจากกัวนะครับรถจากกัวตัวท็อปสุดของจากกัวจากกัวตัวท็อปสุดชื่อว่า XJL นะครับ XJL ถ้าอยากจะได้แบบนี้อยากจะรู้วิธีว่าทำยังไงนะครับหาเงินวันเดียวเลย ทำยังไงด้วยออนไลน์อ่ะอีกหนึ่งอย่างนะที่ทุกคนต้องห้ามทำนะทุกคนนะ ลงทุนอะไรเยอะๆถ้ามันเงินมันต้องออกจากกระเป๋าคุณก่อนนี่คือ นอกจากเรื่องความรู้นะนอกจากแบบว่าโอเคนะลงทุนในความรู้อันนั้นก็แต่ว่าต้องเป็นความรู้ที่มันใช้ได้เป็นเงินจริงๆนะต้องไปหาเงินได้จริงๆนะไม่ใช่เอาความรู้แบบประเภทที่ไม่ต้องเรียน4 ปีแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ล้าสมัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอย่าปฏิเสธข้อหนึ่งนะอย่าปฏิเสธความปรารถนาของคุณ อย่าปฏิเสธความปรารถนาของคุณ เพราะความปรารถนามันขยายตัวคุณขยายความสามารถในการหาเงิน เข้าใจเปล่า แต่ผมไม่ได้เน้นการใช้ลูกฟุ่มเฟือยนะเพราะทุกอย่างที่ผมซื้อเนี่ย ขึ้นละราคาขึ้นหมดเจ้า RM นี่ก็ราคาขึ้น ผมซื้อยกเว้นรถ <laughs> ยกเว้นรถแต่ผมซื้อรถแบบว่ากูต้องซื้อให้ได้ถูกอ่ะกูต้องซื้อให้ได้ราคาที่มันต่ำกว่าตลาดอ่ะไม่เอาถ้ารถหรูนะรถหรูผมยกเว้นหนึ่งอย่างคือรถที่มันยังไงก็ราคาไม่ขึ้นอยู่แล้วมีรถน้อยคันในโลกที่ราคาขึ้นใช่ไหม แต่ว่าโอเคนะแปลว่าเราต้องซื้อให้มันถูกกว่าปกติใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งอื่นเลยนะต้องซื้อให้มันราคาขึ้นแต่อันนั้นจำไว้ก่อนว่าเราจะต้องไม่ waste money ข้อหนึ่งต้องไม่ waste คนรวยทุกคนจะเกลียดการ ใช้เงินทิ้งขว้าง คนรวยทุกคนตั้งแต่ Warren Buffett เลยเขาจะ Warren Buffett Bill Gates นะครับ Bill Gates ยังไม่นั่ง private jet นะยังไม่นั่งขนาดเป็น multi billionaire เป็น multi billionaire นะมีเงินหลายพันล้านเหรียญแล้วนะยังไม่ยอมนั่ง private jet เพราะว่าเขารู้สึกมันสิ้นเปลือง เขาแบบ ต้องระดับมึงแบบเกิน50อายุ40 50ถึงจะยอมนั่ง private jet หรือ private jet คือเครื่องบินส่วนตัวเพราะมันสิ้นเปลืองจริงๆนะห้ามสิ้นเปลืองทุกอย่างมันต้องเพิ่มมูลค่าก็จำไว้ข้อหนึ่งเนี่ยกฎที่คนอยากจะถ้าอยากรวยนะต้องข้อหนึ่งต้องห้ามสิ้นเปลือง แต่ข้อ2คือจงขยายความปรารถนาของคุณ ถ้าคุณเข้าใจ2กฎนี้นะคุณจะไม่มีวันจนเลยเพราะว่าความปรารถนาของคุณมันจะขยายความสามารถในการหาเงิน เข้าใจป่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาตั้งเป้าเนี่ยผมโหวันนี้สอนแพงเลยเว้ย คุณฟังดีๆนะ เวลาคนส่วนใหญ่ตั้งเป้าเนี่ย เขาจะตั้งเป้าบอกว่า100 ล้าน10 ล้าน100 ล้าน คือคำตัวเลขพวกนั้นมันไม่ดึงเอาอารมณ์ออกมา เข้าใจปะตัวเลขพวกนั้นนะผมเคยตั้งเป็นเป้า100 ล้านตอนที่ยังไม่มี100 ล้านไงตอนนี้มีเป็นเกินพันล้านแล้วแต่ว่าตอนที่ไม่มี100 ล้านผมเคยตั้งเป็น100 ล้านนะแล้วมันก็ไม่ได้เร้าใจอะไรพอมันไม่เร้าใจมันไม่ดึงพลังงาน คุณต้องเก็ตเรื่องนี้นะพอเป้าหมายใดๆที่มันไม่มีความเร้าใจเนี่ย มันจะไม่ดึงพลังงาน มันจะไม่ดึงพลังสมองแล้วผม เพราะฉะนั้น key คือตั้งเป้าหมายอะไรให้มันเร้าใจโอ้โหนี่สอนแพงจริงๆว่ะ
ใช่เลย
พวกนี้มันอยู่ในคอร์สเลยเนี่ย ตอนเนี้ยการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องเด็กๆแล้ว คุณจะต้องคิดเรื่องใหญ่กว่านั้นคือปาฏิหาริย์บอกได้เลยคิดเรื่องใหญ่กว่านั้น ยิ่งคุณจินตนาการเรื่องใหญ่แค่ไหน เขาจะเอาคุณจะได้สิ่งที่มันยิ่งใหญ่เข้ามาสิ้นเปลืองเวลาคุณซื้อรถหรูเนี่ยให้ซื้อจากเศษเงิน พูดอีกทีนะ นี่คือข้อตกหลุมพราง คนที่ตกหลุมพรางเยอะมาก พอเพิ่งเริ่มรวยก็เอาเงินไปซื้อรถมาอวดชาวบ้าน แล้วก็คนส่วนใหญ่พอถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอะไรก็ซื้อรถอะไรพวกนี้คือพวกนี้ของมันไม่ขึ้นราคา คุณอนาคตคุณจะไม่มี ถ้าคุณอยากสร้างอนาคตซื้อของ luxury ซื้อได้ ซื้อพุ่มของฟุ่มเฟือยซื้อได้ ของพวกราคาตกอ่ะซื้อได้ แต่ซื้อตอนที่มันมาจาก passive income มาไม่ใช่มาจาก active income เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงซื้อพวกเนี้ยซื้อจากเศษเงินหมดเลย พวกซื้อขนาดที่ดินนะที่ดินรู้ว่ามันขึ้นนะ รู้แน่นอนว่ามันขึ้นกูผมยังซื้อจากเศษเงินเลย ไม่ยอมกู้แบงค์ใครจะว่ายังไงก็ช่างไม่สนใจ ผมไม่อยากเป็นหนี้คนไม่อยากพอมีเจ้าหนี้มันคือเจ้านาย มันมีเจ้านาย เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ